Enjoy your day,
15 มกราคม 69 น้องแนนพาแม่มาทานสุกี้ร้านหมีแฟมิลี่อยู่ตรงประชาชื่นค่ะ
feel the vibe. Wrapped in love, just for you.
ร้านนี้ลูกเคยมาทานหลายครั้งแล้วค่ะ แล้วก็พี่เต๋าที่กฟผ.ก็เคยแนะนำให้มาที่นี่ แต่โอมาเป็นครั้งแรกค่ะ
Its place, this is your beautiful day.
มาดูบรรยากาศของร้านกันนะคะ อันนี้เราเดินขึ้นมาบนชั้น2นะคะ ให้น้องแนนสั่งของเลย แม่รอกินอย่างเดียว ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ทะเล ลูกบอกว่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวต้องลองชิมนะคะ แล้วก็สุกี้เหมือนกัน
แม่ลองกิน
ค่ะ ตอนนี้คุณแนนเป็นคนผสม <laughs> สุกี้ ร้านหมีแฟมิลี่ค่ะ มันออกหวานไปนิดนึง ต้องควรจะบีบมะนาวมา กี้นะคะหมีแฟมิลี่ แล้วก็อันนี้
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ทะเล
ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ทะเล อันนี้เนื้อวากิววันนี้ชุดผัก
ค่ะ ตับ
ตับ
เนื้อสด
เนื้อสด
แล้วก็เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลา ขอบคุณน้องแนนนะคะ ที่พาแม่โอ๋มาทาน กินอิ่มแล้วคงต้องกลับบ้าน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ